มา หา ไอเซนยูนิค อะไรนะ
ไปเลยไปเลย
เอ้ย เซิร์ฟนี้20กว่าโลเอ้ยอเดฟอัพเวลก่อน
เอาเวลอ่ะ
อัพเวลขออเดฟขออัพเวลอเดฟขออัพเวล หาอเดฟมาตั้งนาน
<laughs>
เตรียมของแบบ ไม่ถึง <coughs> กระหน่ำซื้อของอัพเวล เราต้องกด limit break ลืมกด unlock กินกินกิน
ไปเพื่อน
กินเข้าไปให้หมด กินอีเซไปด้วย กินฉลาม102ก็เอา สุ่มต่อสุ่มต่อหาอยู่นี่ เอ้ยเอ้ยมาเซิร์ฟนี้มา
นี่
มีปัสสปีด ไปแหลกแหลกแหลก ไม่มาแล้วแหละ
ทำไม
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ
เอ้ยเอ้ย
เซิร์ฟละ20เซิร์ฟละ 20
ตึง ก็ตึง
เอาเซิร์ฟละ20พอ เยอะกว่านี้แหละเปลืองเปลือง เซิร์ฟไหนมีลุงค่อยแบบอยู่ยาว
<laughs>
เซิร์ฟไหนมีลุงค่อยแถม แต่มันโหลดนานเลย กว่าจะเข้าเข้าออกออก นิมเบิลลืม ไอ้ทองมาไอ้ทอง
ท้อง ท้อง
เอออเดปอีกแล้ว ไม่ออกไม่ออก เข้าเซิร์ฟตั้งนานสุ่มแป๊บเดียว <laughs>
อืม
เข้าเซิร์ฟตั้งนาน620ยูโรมันต้องออกแหละ แล้วยูนี้อ่ะ
เปลี่ยนเซิร์ฟไปเปลี่ยนเซิร์ฟมา
ถ้าสัก400ไม่ออกค่อยแบบ ค่อยพอไม่ให้คนอื่นสุ่ม400แบบไม่ออกแบบดูท่าไม่ดีอ่ะค่อยไม่ให้คนอื่นสุ่ม เออแหลกแหลก
อืม
ไม่มีไม่มีอะไรเลย โดนหลอกเซิร์ฟกระจอก ไอ้ใจโคตรเต้นเลยอ่ะคลิกทีนึงก็แบบ10-20 บาท15-20 บาท หรือดวงหมดแล้ววะสุ่มไอเซนแล้วดวงหมดแล้ว ต้องไม่ใช่ดิ โอ้โหเปิดมาก็อเดปดับเบิลอเดป เฮ้ยเงียบเกิน เงียบเกินจะ100 reroll แล้วเงียบเกิน
อยาก
100 reroll แล้วเงียบเกิน เลือกเข้าไปนี่มันเซิร์ฟเดิมวะเนี่ย ไม่หรอกมั้ง
รู้ไหมมันต้องกดรีสักรอบ มันถึงจะอันนี้
เออต้องลองใช้สูตรอันนี้สูตรที่เคยสุ่มได้ไอกับ <coughs> โฮมลายูนิ นี่นี่นี่ ยืนตรงนี้แหละจำได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย sniper มา ลูดเลยลูดลูดลูด ไอ้กอสปีดมา แถมให้20อ่ะ ไอ้เหี้ย เออไม่น่าแถมเลยเซิร์ฟนี้หลอกโดนหลอก
หรือลองให้ฉันสุ่ม
เหี้ย 120 reroll
หรือลองให้ฉันสุ่ม
จะเอาอ่ะเดี๋ยวขอสุ่ม50 reroll แล้วกัน เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟวี คนละ50อ่ะ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวไปให้คนอื่นสุ่มนะ ให้อูอุบเออ
โอ้โห
<laughs> เซิร์ฟวีแต่ยังขังก่อนนะ สามสี่ห้า เออ ทำไมมาข้างหลังแล้วมันซวยกว่าเดิมวะ เออ เฮ้ยแย่แม่งร้อย reroll ไม่ออกลุงเหรอไอ้เหี้ยดวงดวงแบบไปหมดแล้ว มาก็
หรือสุ่มวันอื่นไม่ถึงเลยสุ่มวันอื่นดีกว่า
มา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 
เนี่ยไม่ฟังกันไง
มามามา
ถึงแม้ไม่ฟังกันไง
สุ่มวันอื่นแล้วมันวันไหนก่อน
ก็หาวันดี
ไม่มีไม่มีหรอกวันที่แบบดวงดีอ่ะ
อืมทำไมจะไม่
อ่า สามโลสุดท้ายเอือโลสุดท้ายไม่ออก ให้เมลอนสุ่ม เข้าไอดีได้ไหม